สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วัน จันทร์ที่ 8 มกราคม มีนาคมนะครับ ขออภัย วันนี้ 8 มีนาคมครับวันจันทร์ก็วันแรกของ การทำงาน ก็หลายๆ คนก็ไปทำงานกันนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ขออภัยนะครับ เมื่อคืนก็พลาดไปนะครับ ทีเด็ดที่ให้ไปก็ พลาดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวใหม่นะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 3 คู่เช่นเคยนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเซียนบอลไว้พิจารณานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกัน พอสมควรนะครับ ให้ลุ้นให้เชียร์นะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็นทางฝั่งฟุตบอลซีเรียอาอิตาลีนะครับ เป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตานะครับ คู่นี้ผลงานพบกัน head to head ก็เป็นทางฝั่งอินเตอร์นะครับ ชนะไป 1 ครั้งนะครับอาตาลันตาชนะ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้งนะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์นะครับ ก็มีชนะ 4 เสมอ 1 ผลงานดีนะครับ ส่วนทีมเยือนอาตาลันตาก็มีชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ผลงานดีด้วยทั้งคู่ครับ คู่นี้ผลงานดีด้วยทั้งคู่นะครับ ส่วนอินเตอร์นั้นก็ ฟอร์มผลงานก็ดีค่อนข้างร้อนแรงโดยเฉพาะเกมในบ้านครับ ส่วนอาตาลันตา ก็ผลงานดีเช่นกันครับ แต่เกมรับเกมนอกบ้านยังไม่ดี คู่นี้ยังคิดว่าอินเตอร์น่าจะ น่าลุ้นน่าเชียร์และน่าจะเอาชนะได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-1 นะครับ เป็นอินเตอร์มิลานนะครับ เปิดบ้านเอาชนะอาตาลันตาไป2-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์อินเตอร์ครับ ไปต่อที่คู่ที่2ครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็มีลงทำการแข่งขันกันอยู่ 2 คู่นะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 2 คู่เลยนะครับพรีเมียร์ลีก เป็นคู่ระหว่างเชลซีนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้ผลงานพบกัน5นัดหลังสุดนี้เป็นเชลซีชนะ 1 ครั้ง เอเวอร์ตันชนะ 3 ครั้ง และเสมอไป 1 ครั้งนะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับ ก็มีชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนเอเวอร์ตันชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ คู่นี้ก็ผลงานดีด้วยทั้งคู่นะครับ แต่เชลซีช่วงหลังนี้ตั้งแต่ ได้กุนซือ รายใหม่ก็ทำผลงานดีด้วยนะครับ เก็บจะส่วนมากก็จะเก็บชัยชนะได้ตลอดโดยเฉพาะเกมในบ้านครับ ส่วนเอเวอร์ตันผลงานก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ เกมรับก็ยัง เวลาเล่นเป็นทีมเยือนยังเสียประตูง่ายอยู่ คู่นี้จึงมองว่าน่าจะเป็นทางฝั่งเชลซีนะครับ ทีเด็ดที่ขาดพวกเขาเกมในบ้านด้วย น่าจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-0 นะครับ เป็นเชลซีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป2-0 คู่นี้ฟันธงเชียร์เชลซีนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับเป็นเวสต์แฮมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับคู่นี้ ทรงบอลเกรดบอลก็ค่อนข้างสูสีใกล้เคียงกันมากครับโดยเฉพาะ เวสต์แฮม เกมในบ้านทำได้ดีนะครับชัยชนะส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากเกมในบ้านนะครับสำหรับเวสต์แฮมส่วนลีดนั้นก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยัง ช่วงหลังนี้แผ่วลงไปนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนครับดูแล้วยัง น่าเชียร์เวสต์แฮมมากกว่านะครับ สกอร์ที่คาดจะ 2-1 นะครับเป็นเวสต์แฮมนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะลีดไป2-1 คู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับสรุป3ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางฝั่งอินเตอร์ เชลซีเวสต์แฮมนะครับ3ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นอินเตอร์มิลานเชลซีแล้วก็เวสต์แฮมนะครับ ส่วนหนึ่งตัวเน้นๆครับทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุดเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับ ทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทีเด็ดที่มั่นใจ 100% นะครับเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ทีเด็ด 100% เราเชียร์อินเตอร์มิลานครับ3คู่ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับอินเตอร์ เชลซีแล้วก็เวสต์แฮมครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ